โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแอปตัวหนึ่ง คือแอปตัวนี้ ชื่อว่า Mendeleev.me นะคะ เป็นแอปตารางธาตุ อ่ะ จิ้มเข้าไปเลย แอปตัวนี้ก็จะมีตารางธาตุ ก็มีครบทุกธาตุเป็น 118 ธาตุนะคะ แล้วก็มีข้อมูลพื้นฐานของธาตุที่เราควรจะรู้อะ อย่างเช่น เขาก็จะแบ่งธาตุเป็นกลุ่มต่างๆ เป็น alkaline metal เป็น alkaline earth transition lanthanide actinide halogen noble non metal metal อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะจำแนกไว้ค่อนข้างครบถ้วนเลยแหละ แล้วก็ถ้าเกิดว่าถ้าเราซูมเข้าไปดูข้อมูลนะคะของธาตุแต่ละตัว อย่างเช่นเราดูนิกเกิลเนี่ย นิกเกิลตัวเนี้ยเขาก็จะมีที่มุมด้านซ้ายบนก็จะเป็นเลขอะตอมก็ 28 เนาะ แล้วก็มี Ni สัญลักษณ์ธาตุ มีชื่อ มุมซ้ายล่างก็จะเป็นเลขมวล แล้วก็ด้านมุมขวาบนก็จะเป็น electron configuration ก็คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลัก อย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างครบครันเลยแหละ แล้วก็พอเราคลิกไปที่ธาตุตัวหนึ่งนะคะ มันก็จะขึ้นข้อมูลของธาตุมาให้นะ เช่นข้อมูลที่มีก็มุมซ้ายบนเลยก็เป็นชื่อธาตุ เอ้ย เป็นสัญลักษณ์ธาตุ เป็นข้อมูลพื้นฐานแหละ แล้วก็มี bubble ตรงนี้ที่เป็นกลมๆ นี้ก็คือแสดงสถานะของสารว่าเป็นแก๊สนะคะ มีเลขมวล มีความหนาแน่น มีจุดเดือดจุดหลอมเหลว มีข้อมูลคร่าวๆ มีรูปให้ดูเนี่ย เหมือนมีหลอดไฮโดรเจนนะคะ แล้วก็มีข้อมูลพื้นฐานโดยรวมทางด้านขวาตรงนี้ มีข้อมูลเกี่ยวกับพวกอุณหภูมิต่างๆ พวกความร้อนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะ melting point boiling point อะไรอย่างเงี้ย เท่าไหร่ physical property ก็ mole scale แก๊สมันก็ไม่มีเนาะ ไม่มีข้อมูลอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นแก๊สมันก็ไม่มี mole scale อยู่แล้วนะคะ reactivity ก็คือ valence electron มี 1 ตัว ค่า electronegativity 2.2 electron affinity ionization เนี่ย เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์แหละ safety จะติดไฟได้อัตโนมัติเมื่อไหร่ flash point เท่าไหร่ ก็บอกหมด ซึ่งค่อนข้างดีเลยแหละ เหมือนข้อ 9 เนี่ยเป็น abundance ก็คือจำนวนที่มีปริมาณที่มีอยู่ในธรรมชาติ ในจักรวาลก็มี 75% ในดวงอาทิตย์ 75% อะไรอย่างเงี้ย อือฮึ มี dimension มี atomic dimension and structure นะคะ ก็ข้อมูลถือว่าดีเลย มี nuclear property พวก half life half life เท่าไหร่ quantum number เท่าไหร่ neutron cross section ขนาดเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย ไอโซโทปมีกี่ตัว มีไอโซโทปตั้งแต่ไฮโดรเจน 1 2 3 4 5 6 7 แต่ว่า isotopic abundance เท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย เออแล้วนะ แล้วก็มีข้อมูลตรงนี้ ถ้าจิ้มไปที่ PDF เขาก็จะขึ้นมาที่เป็นหน้าเว็บนะคะ ก็เป็นข้อมูลหน้าเว็บเป็นไฟล์ PDF ของเขาอะก็ใส่มาให้ก็เหมือนในเมื่อกี้เลย เผื่อเราอยากเอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่า มันพื้นดำพอเป็นพื้นดำพอปริ้นแล้วมันแบบมีปัญหาไง ใครทำได้ก็บอกด้วย แต่ว่าตัวมันดีอย่างหนึ่งข้อดีของพื้นดำก็คือถ้าเราใช้ดูในคอมใน iPad อะไรเงี้ยมันไม่แสบตา ก็นะ มีแอปมาแนะนำหนึ่งแอปนะคะ ลองโหลดดู แล้วก็อีก Website หนึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นเว็บตารางธาตุ ก็แนะนำตัวนี้ อุ้ยพิมพ์ผิด ptable.com นะคะ จิ้มเลย อือฮึ ก็จะเป็นข้อมูลตารางธาตุ ซึ่งอัปเดตแล้ว ส่วนก็จะมีข้อมูล ซูม นี่ก็ดีเขาก็แบ่งไว้ให้หมดแล้ว ของแข็งของเหลวแก๊ส กลุ่มไหน กลุ่ม alkaline alkaline earth อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าจิ้มเนี่ย จิ้มอุณหภูมิเนี่ย มันก็จะขึ้นให้ด้วยว่าสถานะเป็นอะไรนะคะ อย่างเช่นที่อุณหภูมิ0เคลวิน ทุกตัวก็เป็นของแข็งหมดเลย ยกเว้นฮีเลียมเป็นของเหลวอยู่ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิ 6,000 เคลวินเนี่ย มีตัวไหนบ้าง เท่าไหร่ เป็นแก๊สหมดเลย แต่ว่าพวกสีเทานั้นคือไม่มีข้อมูลเด้อ อย่างเงี้ย ซึ่งโอเคเลยแหละ แล้วก็จิ้ม สมมุติเราจิ้มไปที่อิเล็กตรอน พอจิ้มไปที่คำว่าอิเล็กตรอนตรงมุมขวาเมื่อกี้ มันก็จะขึ้น electron configuration มาให้เหมือนในแอปเมื่อกี้เลยนะคะ เอาออก ก็เป็นตารางธาตุที่เล็กลง กด name ออกก็ไม่ต้องใส่ชื่อ เอามวลออก เอาน้ำหนักออก เนี่ย เอามวลออก ขยายตารางธาตุจะเป็นตารางธาตุแบบยาว เอา inner transition มาใส่ก็ได้ หรือ ปรับให้เป็นแบบแคบก็ได้เหมือนเดิม แบบปกติที่เราคุ้นชิน inner transition ก็ตบลงไปข้างล่างเหมือนเดิม อ่ะ พอไปดูที่ property อ่ะเขาก็จะมีให้เลือกแหละเนี่ยดีมากตรงที่ว่า เราจะเห็นภาพรวม นะคะ กดไปที่ series มันก็จะแบ่งเป็น series ให้ ไปที่ melting point มันก็จะมีให้อันนี้จิ้มอยู่ที่ไฮโดรเจนนะ electron affinity อย่างเงี้ย มันก็ขึ้นให้หมด หรือจะดู orbital ถ้าเกิดเป็นไฮโดรเจนเนี่ย มันก็คือ s orbital ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะจุอิเล็กตรอนอยู่แค่ ที่ 1s อย่างเงี้ย 1 ตัว ถ้าเป็น ลิเธียม พอเป็นลิเธียมปุ๊บ มันก็จะมีที่ 1s กับ 2s เห็นไหม รูปร่างก็จะเปลี่ยนไปดู เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหม เนี่ย อย่างเงี้ย ซึ่งพอเป็นธาตุตัวใหญ่ๆ มันก็จะรูปมันก็จะไม่ค่อย รูปมันโลช้านิดนึง เนี่ย แล้วก็พอเป็นไอโซโทป ข้อมูลไอโซโทปก็มีให้นะ จิ้มไปปุ๊บมาเลยไฮโดรเจน 1 2 3 อย่างเงี้ย ปิดก่อน ปิดก่อน หรือโบรอน จิ้มโบรอน โบรอนมาเลย โบรอน 10 โบรอน 11ฮีเลียม ฮีเลียมมา มาแล้ว เป็นฮีเลียม 2 3 4 อย่างเงี้ย เอ้ย โบรอนเมื่อกี้เป็น โบรอน 5 เฮ้ย ทำไมมันเป็นโบรอน โอเค something โอเค อย่างเงี้ย ก็จิ้มไป ดูเอา compound เป็นสารประกอบ ไฮโดรเจน เป็นอะไรได้บ้าง อย่างเงี้ย จิ้มไป มีอะไรได้บ้าง มี D2 เป็นดิวทีเรียม อะไรเงี้ย A A C A S S 3 อาร์ซีน ไดบอเรน อันนี้ก็คือตัวอย่างของสารประกอบที่เขาขึ้นมา คาร์บอน เดี๋ยวดูคาร์บอนนะ เยอะแยะ มาละ เพียบเลยเห็นไหม มีเซนเลย โอ้ย เต็มไปหมดเลย ยังไม่จบเนี่ย คลอรีน ก็มาเพียบเหมือนกัน มันน่ารัก ถ้าเป็น เลือกคู่ได้ไหม ไฮโดรเจนกับ นั่นแหละ ก็สนุกสนาน ลองไปดูนะ แล้วมันก็จะลิงก์ข้อมูลไปให้ที่วิกิพีเดียด้วย นะคะ มันลิงก์ข้อมูลไปที่วิกิพีเดีย อย่างเช่นเราอยากรู้ว่า ธาตุเนี่ย กลุ่มที่ 15 เนี่ย มันมีคำว่านิโตรเจน ชาโคเจน แล้วก็ฮาโลเจน มันคืออะไร ก็จิ้มอ่านดู คร่าวๆ pop up มาในนี้ได้หรือจะเข้าไปที่หน้าวิกิพีเดียเลยก็ได้ ก็ถือว่าดีแหละ อันนี้ก็คือใช้ได้ทุกคนเลย เข้าไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็มันมีข้างล่างเต็มไปหมดเลย มีให้โหลดได้ด้วยนะคะ อือฮึแล้วก็ส่วนแอปตัวเนี้ย ไม่แน่ใจว่าใน Android มีหรือเปล่า ก็ใครรู้ก็เช็คด้วยนะ เช็คให้หน่อย โอเค วันนี้ก็มีแนะนำแค่นี้นะจ๊ะ